คลิปนี้ครับท่านผู้ชมพามาชมรถเข้าใหม่กันสำหรับคันนี้เป็น Altis หนึ่งจุดแปด ตัวสปอร์ตครับคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นรถบริษัทหมดสัญญาเช่ามือเดียวป้ายแดงครับมีกุญแจสำรองให้ครบสองดอกภายในเนี่ยได้มาเป็นภายในสีดำเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าครับคันนี้พวงมาลัย multifunction มี cruise control เดี๋ยวพวงมาลัยนะครับไปหุ้มหนังให้ใหม่เรียบร้อยคันนี้เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลมาพร้อมจอ touch screen กล้องมองหลังครบๆได้มาเป็นเกียร์ออโต้มาพร้อมแอร์ออโต้มีเบรกมือไฟฟ้าครบๆเลยใครหาตัวโฉมใหม่อยู่นะครับช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ แบบนี้นะครับราคาดีแน่นอนนะครับใครที่กำลังตามหานะครับหรือสนใจนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องต๊อบรถมือสองนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัททออโต้อยู่ซอยสุวินทวงศ์ หนึ่งทับหนึ่ง มินบุรีกรุงเทพนะครับวันนี้นะครับผมจัดเอาติสเข้ามาให้ใหม่พี่ๆแล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาตัว หนึ่งจุดแปด สปอร์ตแบบนี้นะครับเป็นโฉม ที เอ็น จี เอ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าฟังก์ชันออปชันเนี่ยมาจัดเต็มแล้วนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยประหยัดไปแล้วเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับกับราคาคันนี้เลขไมล์นะครับวิ่งใช้งาน หนึ่งแสนสี่หมื่น โลคันนี้เป็นรถบริษัทหมดสัญญาเช่ามือเดียวป้ายแดงมีกุญแจสำรองให้ครบสองดอกนะฮะกับราคาคันนี้เพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคันนี้ฟรีดาวน์จะตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นและที่สำคัญได้เป็นสีขาวด้วยนะใครที่กำลังมองหาสีขาวอยู่เป็นช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ ประหยัดอึดถึกทนนี่ผมยกให้เอาติดเลยนะเดี๋ยวรายละเอียดแล้วก็โครงสร้างบอดี้ฟังก์ชันเนี่ยเป็นไงเดี๋ยวพารับชมในคลิปนี้พาพี่ๆรับชมแบบละเอียดเลยนะครับคันนี้ต้องบอกกันเลยว่าของเรานะครับที่บริษัทเรามีบริการตรวจรถให้ สองร้อยสิบห้า จุดจากบริษัทกลางรับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนนะครับในส่วนของด้านหน้ามาดูก่อนนะครับคันนี้เลขทะเบียนจะได้เป็นเลขทะเบียนนี้เลยนะครับสองเก้าศูนย์สองในส่วนของไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์ แอล อี ดี นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวเขาได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถบอดี้สวยมากคันนี้นะครับรับประกันเช่นเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสวยจริงๆนะครับคันนี้นะในส่วนของตัวสปอร์ตนะครับนี่ล้อแม็กเขาจะได้มาเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะครับคันนี้เป็นล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วเลยนะรัดด้วยยางคันนี้เป็นยางดีด้วยนะครับเป็นยางดันลอปนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับยางใหม่นะครับสี่เส้นเลยปียี่สิบสี่ สี่เส้นแล้วดูร่องลึกๆนะครับเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆคันนี้บอกเลยรับประกันนะครับออปชั่นจะเต็มน่าใช้มากๆในส่วนของตัวกระจกข้างนะครับได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวมาพร้อม blind spot monitor ด้านข้างมีมาครบแล้วมือเปิดนะครับคันนี้ไล่มาเลยนะครับได้มาเป็นสีโครเมียมมาพร้อม Smart Entry กุญแจ keyless เรียบร้อยมีกุญแจให้ครบสองดอกนะฮะตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบทุกบานกระจกแท้เดิมทุกบานครับติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะเดี๋ยวพาดูในส่วนของภายในกัน สำหรับภายในเนี่ยเขาได้มาเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะครับนี่นะตัวเบาะสภาพดีเลยเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีตัวนุนหลังให้ด้วยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับให้พี่ๆรับชมนี่เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูเลยนะครับโรคประจำตัวนะครับของ Altis ต้องบอกก่อนเลยว่าเนี่ยพวงมาลัยเขาชอบลอกนะครับบางคันเนี่ยไมล์หลักหมื่นก็เริ่มลอกแล้วนะเดี๋ยวเราหุ้มให้ใหม่ดูแลให้ใหม่นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แล้วคันนี้นะครับมี cruise control แล้วเรียบร้อยนะครับเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน โลนะครับมาพร้อมจอแบบ touch screen แบบนี้นะหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen นะมีกล้องมองหลังแล้วสำหรับตัวนี้เส้นกะระยะด้านท้ายมีมาให้ครบนะในส่วนของตัวแอร์เนี่ย ได้มาเป็นแอร์แบบออโต้นะคันนี้คือเรายังไม่ได้เก็บงานหรือสปา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี wireless charge ให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยมาจัดเต็มนะมีโหมดสปอร์ตให้ traction control นะครับได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะแล้วก็เบรกมือนะครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับกุญแจเป็น keyless แบบนี้ครับ นี่กุญแจ keyless นะมีกุญแจให้ครบสองดอกตัวเบาะเนี่ยสภาพดีเลยนะครับไม่มีฉีกขาดนะหลังคาเป็นสีเบจแบบนี้นะครับภาษีพรบพวกนี้ต่อให้ครบกระจกบานหน้าแท้เดิมครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบเอกสารสำเนารถอะไรพวกนี้มีมาให้ครบ book service เอกสารอยู่ครบเลยนะด้านนี้ก็จะมีในส่วนของตัวปรับระดับไฟด้านหน้าได้นะครับมาดูด้านข้างกันนะครับกระจกนะครับออโต้บานคนขับนะฮะกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยมี central lock นะแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างพวกนี้ เสาองค์เสา A นะฮะหรือว่าจะเป็นในส่วนของเม็ดอาร์คด้านบนนะครับโครงสร้างเดิมๆรับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเสา A เดิมๆหรือว่าเม็ดอาร์คพวกนี้ sealer พวกนี้เดิมๆหมดนะครับแล้วก็ด้านนี้เสา B นะครับติ๊กเกอร์บาร์โค้ดอยู่ครบครับกลอนประตูไม่มีสีพ่นแลบนะครับสีเดิมนะครับคันนี้แล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตสวยใสนะตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเขาแต้มไว้นะครับแต้มรอยแต้มที่แบบว่ารอยสีถลอกนะครับเราแต้มไว้หัวน็อตสวยใสครับด้านในเหมือนกันนะเดิมๆจากโรงงานนะครับเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมในส่วนของตัวด้านหลังกันนะครับสำหรับด้านหลังนะครับฝั่งผู้โดยสารตัวนี้เป็นช่วงล่างแบบ ที เอ็น จี เอ แล้วนะครับมีแอร์ตอนหลังครับคันนี้ช่วงล่างปีกนกแยกอิสระซ้ายขวาครับนะคันนี้ก็ทำให้การขับขี่เนี่ยนุ่มนวลนะครับน่าใช้นะครับแล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์คเดี๋ยวผมขออนุญาต ให้ดูนี่นะฮะเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานครับรับประกันรถสวยเกรด A นะตรวจรถให้ฟรีสองร้อยสิบห้าจุดนะฮะโครงสร้างเดิมๆนะครับหน้าดิสหลังดิสเลยนะตัวนี้ดิสหน้าดิสหลังนะครับมีครบแล้วนะครับในส่วนของตัวสปอร์ตนะครับนี่ด้านท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เต็มระบบเลยไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟถอยนะเป็นแบบ แอล อี ดี มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้อีกสองจุดนะครับกระจกไฟฟ้าด้านหลังนะครับแล้วก็มี ไฟเบรกดวงที่สามครบนะฮะตาปั๊ม Toyota อยู่ครบนะเดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูกัน สำหรับด้านท้ายนะครับนี่ตัวนี้ด้านท้ายนะครับที่เก็บสัมภาระกว้างขวางครับโครงสร้างมาดูกัน sealer พวกนี้นะครับ sealer เดิมๆนะครับคันนี้โอ้โหบอกเลยว่าโครงสร้างสวยเกรด A นะครับ sealer พวกนี้นะครับเดิมๆจากโรงงานล้อแม็กยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงเนี่ยมีมาให้ครบนะแล้วก็ในส่วนของตัวนี่ตะเข็บเม็ดอาร์พวกนี้เดิมๆซีลกาวเดิมๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวดูฝาท้ายกันคันนี้ฝาท้ายเดิมครับนะยังไม่มีการทำสีนะครับคันนี้ฝาท้ายเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยขัน นะแล้วก็ไฟท้ายแท้เดิมนะครับของไทโคอิโตะนะมาดูในส่วนของฝั่งนี้เห็นไหมท่านผู้ชมพวกเม็ดอาร์คเนี่ยเดิมๆนะตะเข็บด้านข้างตรงนี้เดิมนะครับรถเดิมรถสวยนะครับแล้วก็ด้านนี้หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขันเลยนะครับ sealer ด้านข้างตรงนี้ sealer เดิมๆเอาเล็บจิกเข้าได้เลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับมาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้ที่บริษัททออโต้เราเปิดบริการทุกวันติดต่อหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน กว่าบาท ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับมาดูในส่วนของฝั่งนี้กันนะครับสำหรับตัวนี้นี่มาดูแผ่นเพจกันคันนี้เพจนะครับเพจเดิมนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวถังปี สองพันยี่สิบเอ็ด หัวน็อตสวยใสนะครับเดิมๆไม่มีแกะไม่ถอดนะครับโครงสร้างเดิมๆนะเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับเดี๋ยวแกะให้ไล่ดูแบบละเอียดเลยนะครับเผื่อใครพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาดูรถจริงมาทดลองขับกันก็สามารถจองผ่านออนไลน์เข้ามาได้นะต้องบอกก่อนเลยว่าจองก่อนเนี่ยมีสิทธิ์ก่อนนะรถที่บริษัทเรานะครับมาไวไปไวจริงๆนะครับบางคันเนี่ยรีวิวได้แป๊บเดียวเองนะครับติดจองแล้วนะครับแล้วก็ด้านนี้ หัวน็อตหรือว่าเม็ดอาร์ค sealer ด้านข้างตรงนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะ blind spot มีมาครบๆนะเดี๋ยวดูกระจกบานหน้ากันคันนี้กระจกบานหน้าแท้เดิมครับนะตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบเลยนะกระจกบานหน้าแท้เดิมครับนะแล้วก็เดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้าแล้วก็สภาพเครื่องยนต์กันนะครับว่าสภาพดีแค่ไหนเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมกัน มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับคันนี้ก็น้ำมันล้วนเครื่องยนต์เนี่ยก็สภาพ body เดิมๆนะฮะรับประกันไม่มีตัดต่อตัวเครื่องหรือว่าน้ำมุงน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มแน่เลยนะคันนี้ก็สภาพกริบนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกนี้ซีลนะครับซีลเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับคันนี้โครงสร้างคานพวกนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเครื่องยนต์นะนี่ผมสตาร์ทรถอยู่นะเครื่องยนต์ไม่มีสั่นคลอนนะก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมงน้ำมันเครื่องให้ดูแลให้นะครับในส่วนของไฟนงไฟหน้าก็แท้เดิมจากโรงงานนะครับซอกด้านในพวกนี้นะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับคันนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนหม้อนงหม้อน้ำเปลี่ยนคานเปลี่ยนทำอะไรมาใดๆนะคันนี้มีแค่ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับมีการทำสีนะนี่ก็ต้องบอกตามความเป็นจริงเลยว่าฝากระโปรงเป็นทำสีเป็นเรื่องปกตินะบางทีก็จะมีรอยสะเก็ดหินโดนหินเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการทำสีนะครับคันนี้ก็เป็นปกติอยู่แล้วของรถมือสองบางคันก็มีการถอดฝากระโปรงมาอยู่แล้วนะครับฝากระโปรงนะตัวนี้ก็ยังเป็นฝากระโปรงน่าจะเป็นฝากระโปรงเดิมนะฮะแต่มีการทำสีมานะพวกเม็ดอาร์คพวกนี้ยังอยู่ครบนะคันนี้รูพวกนี้ยังกลมเห็นไหมท่านผู้ชมรูนะครับรูกลมทุกอย่างนะครับคันนี้นะฮะไม่ได้มีการแบบว่าทำฝากระโปรงมาใหม่นะครับแค่มีการทำสีนะครับดูจากการทำสีมารู้เลยนะคันนี้มีแค่ฝากระโปรงทำสีนะถ้าใครสนใจนะครับก็ราคาเนี้ยผมบอกเลยว่าถูกนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ถูกมากๆนะครับถ้าใครสนใจกับ Altis หนึ่งจุดแปด ตัวสปอร์ตปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กับราคาแค่ ห้าแห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์จะตกผ่อนเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของนะติดต่อหาผมได้เลย ศูนย์หกสอง สองหกเก้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลย เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทย ดอกเบี้ยพิเศษมีให้เริ่มต้น สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ใครอยากเป็นเจ้าของรีบติดต่อเข้ามานะครับสำหรับตัวสปอร์ตแล้วก็ผมมีในตัวของ จี อาร์ Sport ด้วยนะครับ ใครหาโฉม ที เอ็น จี เอ อยู่ผมบอกเลยว่าห้ามพลาด นานๆจะเข้ามาทีด้วยนะสำหรับรถออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะในราคาแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะรายได้อยู่ประมาณขอรายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ยสามารถมาจัดฟรีดาวน์ได้นะหรือใครมีงบดาวน์ให้ค่างวดถูกลงก็สามารถจัดได้นะครับมีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับคันนี้ โครงสร้างเนี่ยเดิมๆถ้าตรวจรถยังไงก็ห้าดาวอยู่แล้วนะมีเขามีแค่การทำสีปกติไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างหรือว่าอะไรยังไงใดๆนะครับคันนี้ก็รถสวยห้าดาวเต็มแน่นอนเดี๋ยวตรวจรถให้ฟรีสองร้อยสิบห้าจุดนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อหาผมได้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ